วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีด้วยเว็บ ตอนนี้คนซ้อนท้ายก็หลับปุ๋ย อัดสี่โอ้โห
ผู้หญิงคนนี้นะครับ อยู่ตรงไหนก็หลับได้นะ
สวัสดีครับอยู่กับช่องถูไถไบ เว็บ <laughs> มาใครก็ไม่รู้เนี่ยท่านผู้ชมอยู่ดีก็มานอนหน้าบ้านเราวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีด้วยเวฟนะครับแล้วก็เราจะมีงบให้ใช้กันนะครับคนละ300 บาทเท่านั้นเองนะครับแยกค่าน้ำมันนะคนละ100ก็เป็น400 บาทนั่นแหละแต่ว่าค่ากินค่าใช้ก็ตีไว้300 บาทไปได้เวลาเดินทางละไปวันนี้หลายคนคิดถึงนี่คนนี้กลับมาแล้ว <laughs> สายหลับแห่งปีนะฮะ <laughs> ไป เดินทางกันครับ ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงแล้วนะครับเราออกจากบ้านช่วงนี้ฟ้าสว่างช้ามากเลยเดี๋ยวเราน่าจะวิ่งเส้นรามอินทราตรงออกไปปากเกร็ดจากนั้นก็ตรงไปสู่บางเลนก็ตรงไปกำแพงแสนแล้วก็ไปแยกออกซ้ายเดี๋ยวเราจะไปวัดถ้ำเสือกันก่อนใช้เวลาจากตรงนี้ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งเพราะว่าคันนี้มันขับเร็วไม่ได้เดี๋ยวจะลองมาติดตามอาการนะครับจากรอบที่แล้วที่เราจะเอาไปเชียงใหม่นะครับแต่ตอนนี้เราได้เปลี่ยนหัวฉีดมาแล้วเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงบ้างน้ำมันเครื่องก็ใช้สังเคราะห์ร้อยนะฮะ ตอนนี้เราหลุดแจ้งออกมาแล้ววันนี้รถค่อนข้างเยอะนะครับเป็นวันเที่ยวของคนจีนใช่ไหมใช่แหละหลังตรุษจีนเนาะวันนี้เราก็มีกล้องหน้ารถจิกมาจาก Forza <laughs> ใช้แบตจากตรงที่ชาร์จมือถือนี่นะครับ ตอนนี้รถถือว่าเดินเรียบนะครับแต่ว่าพอบิดแช่คันเร่งไว้อะมันจะกระตุกกระตุกนิดนึงถ้า ไม่ใช่ระบบน้ำมันก็อาจจะเป็นระบบอากาศก็ได้นะยังหาสาเหตุไม่เจอแต่อาการใหญ่เลยที่เคยเป็นก็คือบิดไม่ไปอะไรเงี้ยมันยังไม่เจออาการนั้น วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นแต่ไม่ถึงกับหนาวนะเนี่ยไม่รู้ว่ากลางวันจะร้อนหรือเปล่านะ <laughs> แต่ดูจากท้องฟ้าแล้วก็น่าจะร้อนเลยแหละ ยังไม่เห็นมีเมฆเลยคลิปนี้เราจะใช้ความเร็วไม่เกิน90กำลังเช็คอาการอยู่ว่ามันจะมีอะไรอีกไหมวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไป one day trip ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะก็จะใช้เวลาทั้งวันอยู่ที่จังหวัดกาญนะครับเดี๋ยวเย็นๆค่อยกลับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายแยกนี้นะครับเพื่อเข้าสู่อำเภอบางเลนเลี้ยวออกมาก็จะมีปั๊มคราวเทคนะตรงนี้ เดี๋ยวขอจอดแป๊บนึงปวดตูด <laughs> ขอยืน1 นาที จะบอกว่าถนนเส้นนี้แย่มากเลยแบบสะเทือนแบบ สะเทือนโคตร <laughs> ดูหลุมดิ ตอนนี้เราก็มาถึงบางเลนแล้วนะครับฝั่งซ้ายก็ไปทางนครปฐมได้แต่เราเลี้ยวขวานะครับ ตอนนี้คนซ้อนท้ายก็หลับปุ๋ย ตามสไตล์ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปพักตรงแยกไฟแดงข้างหน้าจากตรงนี้ประมาณ7กิโลได้ตรงข้ามจะเป็นเครื่องบินนะครับแล้วก็ตรงเครื่องบินจะเป็นทุ่งทานตะวันที่เรามาถ่ายรูปรอบที่แล้วนั่นเองนี่นะครับขวามือก็จะเป็นเครื่องบินนะครับเนี่ยแล้วก็มีทุ่งทานตะวันนั่นดอกเหลืองๆอยู่ทางขวามือเรานะครับแต่เริ่มเหี่ยวแล้วอ่ะตอนเรามาตรงนั้นมันบานก็วิ่งมา80โลพอดีได้พักพอดีเลยตอนนี้รถไม่มีอาการนะครับเราก็เติมไว้100 100นี่ไม่เต็มถังนะขอบคุณครับ เดี๋ยวเราพักก่อนจอดรถแป๊บนึงโอเคตอนนี้เราเปลี่ยนคนขับแล้ว กดไปเลย นี่ถ่ายอยู่เห็นไหมถ่ายอยู่ นี่ ให้คนที่ชอบหลับมาขับบ้าง
ก็จะหลับไปด้วย
ไม่ได้ครับห้ามหลับ ขับรถบ้าอะไรจะหลับ <laughs> เดินทางกันจ้า เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มเข้าห้องน้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้ขับมาได้แค่ 40 โล มีปตท.อยู่ด้านหน้าเนี่ย เดินทางกันต่อไป 4 กิโลเลี้ยวซ้าย ตอนนี้ 8 โมงกว่าแล้ว ยังเย็นๆอยู่เลย วันนี้แดดไม่แรง พอเลยกำแพงแสนมาประมาณ 10 กว่าโลได้มั้ง แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าทาง 3081 จริงๆไปได้2ทางนะ ตรงไปก็ไปได้ เราไปทางวัดถ้ำเสือก่อน เราก็เลยต้องเลี้ยวทางนี้ ตรงนี้ก็อยู่แยกท่าเรือ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปทางนครปฐม ขวาเข้าเมืองกาญนะ นู่นไง เห็นแล้วนู่นไง สวยมาก ข้างบนอะ ถึงแล้ววัดถ้ำเสือ โอ้โห คนมาเยอะมากเลยอะ หลบสิ หาที่จอดแล้วก่อน
เราก็อยู่ที่วัดถ้ำเสือ คือวันนี้เราเจ็บขาครับก็เลยต้องขึ้นรถรางเฟี้ยวมากเลยดูดิ
บินไหมน่ะ รถรางก็คนละ10 บาท
เออ
คนละ10 บาทแล้วก็ไม่ต้องรอเพราะเหมือนแบบ
โอ้ย
ใครใครได้บัตรก่อนก็ขึ้นได้ก่อนเลย เย่สวนสนุก
ที่วัดก็มีสวนสนุกนะ ดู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 
เนี่ยลงก็ลงได้แล้วอ่ะ
เออ จะเดินก็ได้นะครับ คือวันนี้เราเจ็บขาก็เลยต้องนั่งนะ แป๊บเดียว 2 นาทีก็ถึงแล้วเนี่ย
อุ้ยชนชนชน
ชนอะไรแล้ว อันนี้คือบันไดนะครับ ไปเราไปดูในวัดกัน ถึงแล้วโคตรสวยเลยครับตรงนี้ นี่คือ signature นะเนี่ย ตอนนี้นะครับ เราก็ใช้เงิน ไปคนละประมาณ 40 บาทละ จากงบ 300 เนาะ สวยมากอะ กว้างมากกาญจนบุรี สวยมากครับท่านผู้ชม คือสถาปัตย์เขาแบบ งานละเอียดมากเลยอะ เป็นไงบ้างเป็นไง
เหมือนมาเที่ยวสวนสนุก
<laughs> เราจะไปร้านกาแฟ
ไอดิน
อยู่ใกล้ๆวัดเองนะ ไม่รู้ว่าไปทางไหนเดี๋ยวต้องเปิดแมปดู
ระหว่างทางเราก็มาเจอน้องเป็ดกิ๊บกิ๊บ
เป็ดจิ๊บจิ๊บก็มา
<laughs> ไอ เป็ดเยอะมาก
โอ้โห
เรามาไล่ให้เขาแล้วเนี่ย มาเดินไล่ต้อนให้เขาบ้าง
เป็ดเยอะเป็ดมีมวยเป็ดด้วยนู่นมวยเป็ด มันกัดกัน
ถึงแล้วไอดินกลิ่นข้าวแต่ตอนนี้ก็ไอดินไปก่อนนะข้าวยังไม่มีเพราะเหมือนเขาเพิ่งเกี่ยวไปอ่ะ
ไปดี
ไอดินกลิ่นข้าวช่วงนี้จะมีแบบสีแดงๆเพราะว่าอยู่ในช่วงตรุษจีนเนาะมีควายต้อนรับ ควายนี้เลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่โต มันก็จะมีมุมให้เราเลือกนั่งนะข้างในก็จะเป็นแอร์ถ้าด้านนอกก็จะอย่างนี้แต่มันก็โอเคอยู่นะแต่แดดมันก็จะร้อนนิดนึงอ่ะนี่นั่งตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย
อันนี้คือมุมในร้านนะครับท่านผู้ชม สวยมาก บอกเลยว่านั่งได้ทั้งวันอ่ะ คือจะบอกว่าถ้าด้านนอกนะครับเขาปลูกข้าวนะ มันจะสวยมาก อันนี้อยู่หลังวัดถ้ำเสือเลยนะ มองขึ้นไปเห็นเลยเนี่ย เดินไปก็ได้เนี่ย <laughs> แล้วก็จะมีมีนาคาเฟ่นะครับ ที่ดังๆ อยู่ฝั่งอยู่ข้างหลังตรงนี้ ออกถนนใหญ่ไปอีกนิดนึง เดินออกไปตรงนี้ก็มองเห็นอยู่ แต่ที่เราเลือกร้านนี้เพราะว่าตรงนี้มันใกล้สุด <laughs> อีเนี่ยหลับ นี่คืออาหารของเรา อันนี้คืออาหารหลัก อันนี้คืออาหารรอง จ้า ไปเราทานข้าวผักอะไรเสร็จเรียบร้อย แดดแรงมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ศาลหลักเมืองของจังหวัดกาญกันนะครับ นี่นะครับ วัดถ้ำเสืออยู่ตรงนี้เลย คือถ้าแบบนาเขียวแล้วสวยมาก เป็ดเต็มเลย เป็ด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 
ขออนุญาตไหว้ศาลสักครู่หนึ่งนะครับโหคนเยอะมากเลยวันนี้ศาลหลักเมืองเรา
เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันกัน
ถังนี้ลองจับดูแล้ววิ่งได้150 160 กิโลถังหนึ่งนะ
อุปกรณ์ในการเติมน้ำมัน กล้วย
รอบนี้เราเติม 95 นะ ไม่ได้เติม E20
โอ้ยหกหก ระวังล้นนะ
ครับเดี๋ยวเราก็เดินทางจากศาลหลักเมืองไปที่ถ้ำกระแสครับไปตรงถนนไอทางรถไฟสายมรณะให้เลี้ยวซ้ายนะครับไปทางอำเภอไทรโยคถ้าตรงไปสุดเลยก็จะเป็นทองผาภูมิสังขบุรีอีต่องบ้านปีล็อกอะไรทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจอดพักแป๊บนึงนะครับรถตอนนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรละแต่ถอนคันเร่งก็ยังมีสะดุดสะดุดนิดนึงโอเคเดี๋ยวพักล้างหน้าแป๊บนึงเดี๋ยวไปกันต่อเหลือประมาณ20กิโลเอง เติมไป50 บาทนะครับอันนี้เติมใส่ถังสำรองนะถังจริงเพิ่งเติมจากตรงศาลเราวิ่งมาแค่35โลเอาหมอนใส่ตูดหน่อยเมื่อกี้ออกจากปั๊มมานะก็เจอ FC นะครับมาแวะขอสติกเกอร์ <laughs> ทำไมรู้สึกว่าเมืองกาญช่วงเนี้ยมันแห้งๆแล้งๆไงไม่รู้อะต้นไม้แบบแห้งหมดเลยนะดูดิแล้วแบบทำให้อากาศมันร้อนมากเลยวันเนี้ยสีเหลืองอะเหลืองๆแห้งๆอะไร คันนี้เทโค้งได้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไป ดูที่ทางรถไฟนะครับ อันนี้คือทางรถไฟสายมรณะนะครับสร้างด้วยไม้นะเห็นปะ ไม้ล้วนๆเลยขับเร็วไม่ได้เลยตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้เป็นถ้ำกระแสนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกัน ข้างในก็จะเป็นทางเดินเข้าไปนะครับ ข้างในเย็นมากเลย ข้างในไม่มีอะไรแล้วเหรอ ไปไม่ได้ละ เดี๋ยวเราไม่รอรถไฟแล้วกันเพราะว่าเราไม่ได้มาแบบใกล้ๆรอบที่รถไฟจะมาเนาะก็ไม่มีอะไรครับตรงนี้เป็นถ้ำแล้วก็จะมีรางรถไฟสายมรณะนะครับที่เขาสร้างด้วยไม้เนาะ
เดี๋ยวเราไปหาที่นอนดีกว่า
ไปหาที่แบบนอนพัก ผ่อนก่อนนะครับ อาจจะไปที่ไทรโยคก็ได้ครับไปเดี๋ยวเราเดินทางไปสู่ น้ำตกไทรโยคต่อเลยดีกว่าไปนั่งพักแถวนั้นอีก20โลเดี๋ยวนึงนะมันตรงออกไปได้ปะวะ อัดสี่โอ้โห ไอ้น้องมึงใส่หมวกหน่อยเถอะโอ้โหแรงว่ะเฮ้ยดีดีดี
วันนี้รถเยอะมากครับน้ำตกไทรโยคน้อยใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวเราไปหาที่จอดกันนะเดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันรอบที่แล้วที่เรามาการที่เราไปสังขารน้ำตกน้อยมาก
รอบนี้นะครับ น้ำเยอะรอบที่แล้วเรามาไม่มีน้ำตรงนี้นะ เด็กเยอะมากครับวันนี้ วันหยุดเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากครับยิ่งข้างบนนี่ยิ่งเยอะแน่เลย โอเคที่น้ำตกไม่มีที่นั่งเลยนะแล้วอย่างน้ำไม่ค่อยใสเนาะเราก็ได้ตรงนี้นี่แหละ ตรงนี้เลยหน้าร้านใครก็ไม่รู้เดี๋ยวซื้อส้มตำมากินเนาะไปไปไปเดี๋ยวหาเสบียงก่อนนั่งพักตรงนี้สักประมาณแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงให้ออก อาหารเหมือนเดิมครับส้มตำแล้วของหมูย่าง ไม่ต่างกับมื้ออื่น <laughs> ครับขอกินนิดนึงตอนนี้เริ่มหิวกันแล้ว <laughs> ขับรถผ่าแดดมากันทั้งวันเลย ผู้หญิงคนนี้นะครับ อยู่ตรงไหนก็หลับได้นะ ถ้ามีที่นอนนี่สบาย ดูครับดูบรรยากาศตรงไหนที่จอดรถหน้าร้านเขาด้วย ตอนนี้เขาไม่มีร้านนะครับตรงนี้ยังไม่มีคนมาเช่านอนแบบเก่งอ่ะ
เดี๋ยวเราจะโยกไปที่สุดท้ายกันก็คือเขื่อนศรีนครินทร์ ศรีนครินทร์แดมเราจะไปถ่ายรูปกันและท้ายคลิปนะครับเราจะไปดูกันว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยจะเท่าไหร่นะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับท่านผู้ชม จากเส้นนี้นะครับก็จะเลี้ยวเข้า3457นะครับเพื่อตัดไปถนนทางที่จะไปอำเภอศรีสวัสดิ์เขื่อนศรีนครินทร์39 กิโลนะไม่ไกลละแป๊บเดียวก็ถึง39 โลแต่ดูเส้นนี้แบบแห้งแล้งมากเลยอะ เส้นนี้เราวิ่งมา15 โลนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งก็เข้าเส้นที่ไปทางศรีสวัสดิ์3199นะครับเส้นนี้ตรงไป23 กิโลตรงนี้ก็เป็นเขื่อนท่าทุ่งนานะเหลืองหมดเลยตอนนี้แดงทั้งจังหวัดเลย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง อุทยานแห่งชาติเอราวัณแล้วแต่เราจะตรงไปที่เขื่อนเลย เราไม่ได้เข้าน้ำตกเอราวัณนะรอบนี้ ครั้งแรกเนี่ยที่เอาเวฟมาไกลที่สุดก็คือทริปนี้แหละก่อนหน้านั้นก็จะเป็นทริปสวนผึ้งนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นสันเขื่อนกันแล้วนะครับ ถึงแล้วสุดยอดเก่งมากลูกพ่อ เดี๋ยวให้พักก่อนนะให้พักนี่เป็นไงล่ะรอบที่แล้วเอาฟอร์ซ่ามารอบนี้เราเอาเวฟมาเดี๋ยวรอแดดร่มกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปด้วยนะตอนนี้ขอไปพักดื่มน้ำหน่อยหิวมากเลย นี่ที่นี่คือเขื่อนศรีนครินทร์นะครับตรงก็จะเป็นแพนะครับแบบบ้านพักอะไรอย่างงี้ตรงนู้นเลย เอาอีกแล้วจ้าทุกคนตอนนี้เราก็นั่งอย่างนี้อีกแล้ว <laughs> ปูเสือนั่งปูเสือนั่ง งงมากมาถึงนี่ได้ไงวะ <laughs> เตรียมนอนใช่ไหม ตรงนี้เป็น ที่สุดท้ายของทริปนี้ละ กับวิวสวยๆนะครับยามเย็น ลมแรงมากตอนนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วครับก็ที่วันนี้สนุกมากแล้วก็ร้อนมากด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ากลับไปถึงกรุงเทพนะครับค่าน้ำมันเท่าไหร่คือตอนนี้เราเติมไปแล้ว150ก็คืออยู่ในถังสำรองทั้งหมดเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ถังสุดท้าย เท่าไหร่50เนาะถังสุดท้าย50ที่อะไรนะเกษตรตัดใหม่เดี๋ยวเรามาคำนวณเลยนี่หน้าปัดไมล์ตรงนี้615นะครับเราเริ่มที่120ลบออกมาได้495กิโลนะครับของทริปนี้ของ one day trip นะครับวันเดียวเราขับรถเกือบ500โลค่าน้ำมันทั้งหมด
50
250 บาทถือว่าถูกมากนะครับ250 บาทกับ495โล2โลบาทอะประมาณนี้โคตรประหยัด อันนี้ซ้อน2แล้วก็ทำความเร็วประมาณ80ตลอดทาง แล้วก็อันนี้เติมน้ำมัน95ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดถ้าเติม E20 จะถูกกว่านี้น่าจะประมาณ230ประมาณเนี้ยถูกกว่ากัน 10-20 บาทโคตรเหนื่อยครับบอกเลยว่าปวดตูดมากแต่ว่าสนุกไปอีกแบบนึงนะครับลุ้นดี
ร้อนด้วย
ร้อนด้วยใช่วันนี้ร้อนด้วยก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe แล้วก็
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
กดแจ้งเตือน
กิ้ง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 โอเคครับก็อย่าลืมนะครับขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวเราติดตามชมคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะไปไหนนะฮะขอบคุณครับบ๊ายบาย